สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกมสำหรับสายฟาร์มที่เล่นแล้วรวยเงินไม่เฟ้อที่ดีที่สุดในตอนนี้ โดยผมจะใช้หลักเกณฑ์ในการตัดสินอยู่ 3-4 ข้อนะครับ 1 คือราคา M ในเกมต้องไม่เฟ้อหรือราคาตกน้อยมาก หลักเกณฑ์ข้อที่ 2 สภาพตลาดในการรองรับการซื้อขายเงิน M ไม่ใช่ว่าสมมุติว่าเกมนี้ฟาร์มแล้วเงิน M แพงมาก แต่พอเวลาเอาไปขายดันไม่มีคนซื้อนั่นเอง เกมแบบนี้ผมก็จะไม่เอามาติดอันดับในวันนี้ด้วยนะครับ หลักเกณฑ์ข้อที่ 3 ความคุ้มค่าในการเล่น ซึ่งแน่นอนเวลาเราเล่นเกมต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะสายฟาร์มหาเงินเอามาขายเพื่อแลกเป็นเงินในชีวิตจริงใช่ไหม เราต้องผ่านการฝึกฝนหรือการเก็บเลเวลตัวละครให้เก่งขึ้น เรียกว่าระยะในการเก็บเลเวลให้พอหาเงินได้นั่นเองว่าใช้เวลานานแค่ไหน หลักเกณฑ์ข้อที่ 4 สายฟรีหรือเติมน้อยสามารถเล่นได้สำหรับเกมที่ต้องลงทุนก่อนเป็นหลักหมื่นหลักแสนเพื่อไปฟาร์มเนี่ยผมก็จะไม่เอามารวมในวันนี้นะครับผมแต่ถ้ามีทุนมันก็ไปได้เร็วกว่าสายฟรีนั่นเอง เอาละทุกคนคิดว่าในเกมที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้เกมไหนจะติด top 3 อันดับในวันนี้บ้าง โดยจะรวมทุกเวอร์ชันเลยนะ ทั้ง PC Mobile ก็คือคอมและมือถือนั่นเอง มาไล่ทีละเกมเลย คิดในใจกันไว้หรือยังว่าเกมไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Toram Online Black Desert Yogang Dragon Nest Cabal Maple Story 12 หางออนไลน์ Flip Tera Online 9 Im Ran Asura Blade and Soul ทั้งหมดเพื่อนๆคิดว่าเกมไหนบ้าง แต่ใช่ครับทั้งหมดที่พูดมานี้ไม่ติด 3 อันดับเกมสายฟรีที่ฟาร์มแล้วรวยที่สุดเลย 3 เกมฟาร์มและรวยเงินไม่เฟ้อที่ดีที่สุดงั้นไปดูกันเลย Albion Online เกมแนว MMORPG ที่รองรับทั้งระบบ PC และ Mobile โดย 2 แพลตฟอร์มบนคอมและมือถือเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน มีจำนวนคนออนไลน์นับหมื่นนับแสนในเวลาเดียวกันตลอด 24 ชั่วโมง โดยเกม Albion คุณจะสามารถเล่นได้หลายอาวุธ คลาสอาชีพของคุณจะเปลี่ยนไปตามอาวุธที่ใส่ ในเกมเนี่ยมีอาวุธให้ทุกคนเลือกถึง 95 แบบ เช่น ธนูดาบไม้เท้าหมัดหน้าไม้กรงเล็บหอกขวานมากมายอะไรต่างๆ โคตรเยอะ และการผสม skill ที่โคตรเยอะเป็นร้อย skill มันทำให้ตัวเกมนั้นมีความหลากหลายไม่ซ้ำซาก และยังไม่มีตัวไหนที่เป็น meta ที่ตายตัวสักเท่าไหร่ เกม Albion จะไม่มีระบบเลเวล แต่จะมีระบบ tier แทน ระบบ tier คือความชำนาญ เมื่อคุณใช้อาวุธสายไหนบ่อยๆ ความชำนาญของคุณก็จะเยอะขึ้นทำให้คุณเก่งขึ้นนั่นเอง ซึ่ง tier ของคุณก็จะสามารถอัพระดับได้ขึ้นเรื่อยๆ การอัพ tier ที่มีมากมายโคตรเยอะ เกมนี้ไม่จำเป็นที่ตัวละครจะต้องเก่งก็หาเงินได้ เพราะมีอาชีพมากมายที่ทำให้คุณรวยได้ แค่มีความชำนาญในด้านอาชีพนั้นสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นนักตกปลา นักตัดต้นไม้ หาไม้ชนิดยากๆไปขาย เป็นชาวนา เป็นนักขุดแร่ สายหาวัตถุดิบต่างๆ มา craft ของขาย เพราะเกมนี้มันมีค่าที่ทำให้อาวุธชุดหมวกของต่างๆ ในตัวแตกได้ หรือคุณจะเป็นโจรนักฆ่าล่าของผู้เล่นด้วยกัน เกมนี้จะมีพื้นที่โซนสีแดงและสีดำซึ่งใน 2 โซนนี้สามารถฆ่ากันได้เลยเพื่อปล้นของ แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกฆ่าของในตัวคุณก็จะหล่นและถูกแย่งชิงไปนั่นเองครับ หรือคุณจะเล่นเป็นพ่อค้าหาบเร่ เพราะเกม Albion เป็นระบบตลาดกลางแบบปิด นั่นก็คือเมื่อคุณเข้าไปวางขายของในตลาดกลาง สมมุติว่าคุณวางขายอยู่ที่เมืองฟอสเตอริง คนที่จะซื้อของต่อคุณได้ หรือคุณจะซื้อของต่อคนอื่นได้ ก็ซื้อได้เฉพาะในตลาดกลางเมืองฟอสเตอริงเท่านั้น เพราะฉะนั้นไอเทมราคาแต่ละเมือง แม้จะเป็นชิ้นชนิดเดียวกัน ก็ราคาไม่เท่ากันทำให้คุณเป็นพ่อค้าหาบเร่คนกลางได้ โดยการหาไอเทมที่ราคาถูกๆของแต่ละเมือง และแบกของเหล่านี้เดินทางไปยังเมืองที่กำลังต้องการไอเทมชิ้นนี้ในราคาสูงเพื่อเอากำไรได้นั่นเอง แผนที่เกมที่โคตรกว้างใหญ่สามารถเข้าร่วมสมัครเป็นกองกำลังทหารของแต่ละเมืองได้ ซึ่งก็จะมีให้เลือกหลายกองกำลังเพื่อจะมาทำสงครามเพื่อแย่งพื้นที่กันครับ Albion สำหรับ rate ราคา M ช่วงนี้ละกันเนาะ 1M จะราคาอยู่ที่ประมาณ 25 บาท ก็แน่นอนมีขึ้นมีลงตลอดนะครับผม เกมนี้ไม่ใช่มีแค่ตลาดกลางนะ เกมนี้สามารถเทรดเงินให้เพื่อนได้โดยตรงเลยครับ ก็มีคนไทยเล่นเยอะพอสมควรทำให้ตลาดการขายเงิน M มีการรองรับในระดับปานกลางเอาไปสัก 3 ดาวแล้วกัน ความคุ้มค่าคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าเกมเนี่ยยังไม่มีทีท่าว่าจะตายเลยนะ คนเล่นยังเยอะอยู่ ต่างชาติก็เยอะ ถ้ายิ่งสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้หาช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นระบบ PayPal หรือ Wallet ต่างๆ ในการโอนเงินเพื่อซื้อขายได้ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการซื้อขายนะครับผม และสายฟรีเกมนี้อยู่ได้แน่นอนครับ ไม่ต่างจากสายเติมสักเท่าไหร่ครับ เกมที่ 2 The World of Magic เรียกตามตัวอักษรย่อว่า twom เป็นเกม 10 กว่าปีได้แล้วมั้งเกมนี้ แต่ก็ยังมีคนไทยเล่นอยู่พอสมควร และราคาเงิน M เกมนี้แพงอีกด้วย และไม่เฟ้อเท่าไหร่นั่นคือสิ่งการันตีมาตลอด 10 ปีว่า เป็นเกมที่มีแฟนๆ เหนียวแน่นจริงๆ เป็นเกมแนวคลาสสิกบนแพลตฟอร์ม mobile มือถือ แต่ก็สามารถเล่นใน PC ได้ แค่โหลด Emulator มาก็เล่นได้แล้ว เป็นเกมแนว MMORPG โดยจะมีอาชีพให้เลือก 3 คลาสด้วยกัน ได้แก่ นักดาบ นักธนู และนักเวท ตัวเกมเองดูเรียบง่ายครับ เล่นง่าย มีระบบสำคัญอย่างสงครามประเทศ ตอนเริ่มต้นสร้างตัวละครเนี่ย มันจะมีให้เราเลือก 2 ฝั่งหรือ 2 ประเทศ คือฝั่งซิรัสธงสีส้ม และฝั่งลานอสธงสีฟ้า ระบบสงครามที่ทำให้ผู้เข้าร่วมกลายเป็นวีรบุรุษ เพราะเมื่อฝั่งไหนชนะสงคราม จะทำให้ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์หรือคนที่ไม่ได้เข้าสงครามด้วย ทั้งเซิร์ฟเวอร์จะได้รับคูณ EXP ในชั่วโมงนั้นไปเลยสำหรับประเทศที่ชนะสงคราม การคูณ EXP นั้นสำคัญมากเพราะเกมนี้เป็นเกมที่เก็บเลเวลยากมากสำหรับผมและใช้ EXP เยอะมากในแต่ละเลเวล จากที่ผมได้เคยเล่นเกมนี้ ช่วงที่เก็บเลเวลยากๆจะเริ่มตั้งแต่เลเวล 20 เป็นต้นไป และจะสามารถเริ่มฟาร์มหาเงิน M ได้ไวในช่วงเลเวลประมาณ 30 ขึ้นไปครับ ถ้าคุณจะหาเงินจากเกมนี้ คุณจะต้องเป็นสายฟาร์มแบบบ้าเดือดนรกอย่างแท้จริง เพราะตัวเกมเรียบง่ายกดแค่ 2-3 skill เท่านั้น แต่ระยะในการเก็บเลเวลบอกไว้เลยว่านานมากต้องอดทนจริงๆ เกมนี้ซื้อขายผ่านตลาดกลาง และสามารถเทรดได้โดยตรงครับเซิร์ฟของเกมนี้มีหลายเซิร์ฟด้วยกัน แต่ผมจะแนะนำเซิร์ฟที่คนไทยเยอะที่สุดหลักๆ ก็จะมี 2 เซิร์ฟเซิร์ฟ Big Mama และเซิร์ฟ Dareen เซิร์ฟ Big Mama เนี่ยหรือในกลุ่มเขาจะเรียกย่อๆกันว่า BMM จะเป็นเซิร์ฟเก่าน่าจะ 10 กว่าปีแล้วมั้งเป็นเซิร์ฟต้นๆ ที่คนไทยเล่นกันมายาวนาน ผู้เล่นเก่าๆจะอยู่เซิร์ฟนี้กันเยอะ ราคา M ของเซิร์ฟนี้ rate ช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 230 บาทถึง 250 บาท rate เงินเกมจะค่อนข้างมีขึ้นมีลงนะครับตามระยะเวลา เกมนี้เงินไม่เฟ้อครับเพราะปกติเนี่ยเงินเฟ้อเงินจะลดราคาลงเรื่อยๆใช่ไหมแต่เกมนี้ไม่เป็นแบบนั้นครับราคา M จะค่อนข้างมีขึ้นมีลงตลอดอีกเซิร์ฟดารีนดารีนเนี่ยเป็นเซิร์ฟใหม่ที่เพิ่งเปิดมาไม่กี่ปีครับก็จะมีทั้งผู้เล่นใหม่และก็ผู้เล่นเก่าที่ย้ายจาก Big Mama มาอยู่เซิร์ฟนี้บ้าง ราคา M เซิร์ฟนี้จะอยู่ที่ 280 บาทถึง 320 บาท แล้วแต่ช่วงเวลานั้นๆนะ2เซิร์ฟนี้นะถ้าเทียบกัน Big Mama จะฟาร์มง่ายกว่าเพราะว่าคนน้อยกว่าไม่ต้องแย่ง monster กันแต่ราคา M อ่ะจะถูกกว่านิดนึงส่วนดารีนบอกเลยว่าฟาร์มโคตรยากผมลองไปเล่นมาแล้วคนโคตรเยอะแล้วมันจะมีพวกคนหวงที่นะครับอย่าลืมว่าตัวเกมไม่ได้มีแค่คนไทยเท่านั้นฟาร์มยากเพราะ monster เกิดไม่ทันก็มีเซิร์ฟที่มีคนไทยอยู่เซิร์ฟอื่นๆด้วยนะกระจายกันไปก็ลองดูในกลุ่ม Facebook ได้พิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่า The World of Magic ครับก็ผู้เล่นเก่าเกมนี้ค่อนข้างดีมากครับให้ความรู้และก็คุยช่วยสอนผู้เล่นใหม่ในกลุ่มเสมอมาทำให้รู้สึกว่าแฟนๆเกมนี้จะไม่ค่อยแตกแยกกันเท่าไหร่นะครับผมจะยังเหนียวแน่นกันอยู่ไม่เหมือนเกมทั่วไปที่จะแบบว่าจะมีอริมีกิลอริกันอะไรอย่างนั้นน่ะส่วนใหญ่คนไทยจะช่วยกันมากกว่าจะยกไปถล่มกิลต่างชาติมากกว่าเพราะมันก็มีบางประเทศเนาะที่มันเกรียนๆในเกมนั่นเองความคุ้มค่าเกมนี้ผมให้เยอะในระยะยาวนะเพราะว่าถ้าคนเล่นเองเนี่ยไม่เบื่อซะก่อนนะเป็นเกมที่ฟาร์มได้เงินรวยมากๆครับเกมนี้ถ้าเทียบกับ3เกมในวันนี้ผมว่าเกมนี้น่าจะตอบแทนได้ดีที่สุดในระยะยาวนะครับถึงเกมนี้คนไทยจะไม่เยอะแต่เงิน M สำหรับสายพ่อค้าฟาร์มเนี่ยค่อนข้างขาดแคลนในตลาดครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับสายฟาร์มอย่างบ้าคลั่งเตือนอีกครั้งนะเกมนี้เก็บเลเวลยากมากยากกว่า Ragnarok แบบคลาสสิกอีกด้วยครับเกมที่ 3 เกมสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ Vindictus Server NA หลายคนอาจจะเคยได้ยินเกมนี้มาบ้างแล้ว เพราะเคยได้เปิดบริการในประเทศไทย แต่เกมก็ต้องปิดตัวไปครับ เพราะการตลาดนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แถม Vindictus เนี่ยมันไปเปิดดังช่วงเกมดังๆ หลายเกมในช่วงนั้นที่กำลังบูมอย่างเช่น HoN Blade and Soul ก็เลยทำให้คนเล่นไม่เยอะเท่าที่ควร และสู้เกมกระแสในตอนนั้นไม่ได้ รู้สึกจะเปิดในไทยได้แค่ 3-4 ปีเองมั้งครับ ทั้งที่ตัวเกมมันเองอะสนุกมากนะ ผมเคยไปเล่นมาแล้วแบบยังติดใจอยู่ทุกวันนี้เลย เป็นเกมทำเงินให้สายฟาร์มได้เยอะด้วย ยิ่งช่วงหลังๆเกมเนี่ยแจกของให้ทุกคนเกือบจะแทบเท่าสายเติมเลยทีเดียว นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ต้องปิดบริการหรือเปล่า เพราะว่าแจกของเยอะเกินไปอ่ะเรามาพูดถึงเซิร์ฟเวอร์ NA ดีกว่าจะไม่พูดถึงเซิร์ฟไทยที่ปิดไปนะครับผม เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ NA เนี่ยสามารถเล่นได้อยู่ในปัจจุบัน Vindictus เป็นเกมแนว MMORPG มีตัวละครให้เลือกเล่นเยอะมาก และบางตัวละครก็มีให้เลือก 2 สาย อย่างเช่นตัวนี้เวล่าก็จะมีให้เลือกดาบคู่หรือสายโซ่ ใครใช้ธนู หรือจะเปลี่ยนไปเล่นหน้าไม้คล้ายๆเกมยิงแนวแบบ FPS ก็ได้อลิชามือขวาถือดาบ มือซ้ายใช้วงแหวนเวท หรือจะเล่นสายแส้ก็ได้ เอาเป็นว่าตัวละครมันมีให้เลือกเยอะพอสมควร เกมนี้มันเป็นแนวลง dungeon ครับ มี raid boss มากมาย หลายแบบก็ถ้านึกภาพไม่ออกก็คล้ายๆพวก Dragon Nest เลยครับ raid boss เนี่ยมีให้เลือกลงเยอะมาก ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมังกรน้ำแข็งมั้งตอนนั้นน่ะลงกันประมาณ 10-20 คนเนี่ยเอาบอสไม่อยู่นะปราบยากมากในช่วงแรกๆ มีโอกาส fail ด้วย เป็นบรรยากาศที่สนุกมาก แล้วก็เซิร์ฟ NA ตอนนี้มีของแจกสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะ สามารถผ่านเกมไปเวลสูงๆ ได้เวล100กว่าได้สบายเลย เพราะว่าของที่แจกเนี่ยเรียกว่าโอ้โหเรียกว่าของแจกเนี่ยถือว่าดีมากนะ แล้วก็เป็นเกมที่เริ่มต้นมาเนี่ยเลเวลต้นๆสัก 10-20 ก็สามารถหาเงิน M ได้แล้ว เพราะไอเทมในเกมนี้สามารถขายของได้เกือบทุกชิ้น เกมนี้ใช้ตลาดกลางในการซื้อขายไอเทม และใช้ตู้จดหมายในการซื้อขายเงิน M กันครับ โดยการส่ง M หรือส่งของผ่านจดหมายเนี่ยก็จะมีค่าภาษีด้วยนะในการส่งจดหมายสำหรับ rate เงิน M เกมนี้ผมจำได้ว่าตอนที่ปิดบริการเซิร์ฟไทยไป แล้วก็มีคนบางกลุ่มไปบุกเบิกเซิร์ฟ NA นะครับช่วงแรกหลายปีมาแล้วล่ะ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 บาท และราคา M ในปัจจุบันตอนนี้ก็คือ 10 บาทครับยังเท่าเดิมแสดงว่าเงินไม่เฟ้อก็อาจจะมีบางช่วงที่ตกไป 9 บาท 8 บาทบ้าง ตามระยะเวลา แต่ว่าบางทีก็มีขึ้นกลับมาเหมือนเดิมเหมือนกัน ถึงราคา rate เงินเหมือนจะถูกนะ แต่ว่าเงินมันก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่เลยสำหรับตลาดซื้อขายคล่องอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าผมเคยโพสต์ขายไปประมาณตอนต้นปีนะครับก็ขายออกง่ายไม่ได้ยาก แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ไปดูใน Discord ก็ยังเห็นมีการโพสต์ขายซื้อ M กันอยู่นะครับแต่รู้สึกความคล่องตัวในการขาย M ออกเนี่ยอาจจะลดหายไปนิดนึง เลยให้ประมาณ 2.5 ดาวแล้วกัน ถ้าเป็นในตอนต้นปีหรือปลายปีที่แล้วอ่ะผมยังรู้สึกว่าตอนนั้นยังขายง่ายอยู่ อาจจะให้ 3.5 ดาวด้วยซ้ำตอนนี้ก็ให้สัก 2.5 แล้วกัน อันนี้ดูจากที่โพสต์นะ ไม่ได้กลับไปเล่นก็เลยไม่ชัวร์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมสายฟาร์มแล้วรวย 3 เกมในวันนี้ก็เพื่อนๆทุกคนหรือใครนะครับที่มีเกมไหนแนะนำว่าที่ว่าดีเงิน M แพงแล้วก็ฟาร์มแล้วขายได้ดีเนี่ยก็มาเม้นบอกกันได้แลกเปลี่ยนความรู้นะครับก็เกมในวันนี้ผมไม่ได้เอาพวกสายทุนเยอะหรือว่าสายเทพทูมารวมนะครับก็วันนี้จัดอันดับตามเงิน M โดยล้วนๆเลย เพราะว่าจะได้เข้าใจง่ายเงิน M เนี่ยเป็นอะไรที่นึกภาพออกง่ายแล้วก็ขายง่ายเนาะถ้าเป็นพูดชื่อไอเทมไปเนี่ยคนที่ไม่เคยเล่นเกมก็จะงงนะครับผมสนใจเกมไหนก็พิมพ์ชื่อในกลุ่ม Facebook ค้นหาได้เลย อยากฟาร์มก็ไปดูข้อมูลแต่ละเกมได้ ส่วนเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ไม่เกี่ยวนะ เกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบัน ชื่อเกม 12 หาง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าครับโอไฮโอ